ครับวันนี้เรามีวิธีแก้นะครับให้รถมันนุ่มขึ้นแล้วก็เข้าโค้งดีนะฮะสมรรถนะสูงนะฮะก็มีการจัดแหนบ2แผ่นล่างใหม่นะครับเป็นสูตรโดยเฉพาะนะครับของทางเรานะฮะความพิเศษของมันคือทำให้รถเนี่ยนุ่มไม่แข็งกระด้างแน่นอน 100% นะครับ สวยนะครับพร้อมกับสเปคของช่วงล่างที่ดีนะครับสมรรถนะสูง performance สูงนะฮะเข้าโค้งดีไม่ยวบไม่ย้วยจ้ำคอสะพานนี้แบบเอาอยู่แน่นอนนะครับในความเร็วสูงนะฮะบอกไว้เลยว่าต้องลองนะฮะ ครับ X-Series ลำนี้นะครับจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะฮะก็มีปัญหาในเรื่องของช่วงล่างที่มีความแข็งกระด้างนะครับที่เราได้จัดทรงไปนะครับวันนี้เรามีวิธีแก้นะครับให้รถมันนุ่มขึ้นแล้วก็เข้าโค้งดีนะฮะสมรรถนะสูงนะฮะลำนี้เนี่ยโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ 59,000 นะครับพร้อมผ่อนเดือนละ 1,400 กว่าบาทนะฮะพร้อมของแถมจัดเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับว่ารายละเอียดของช่วงล่างที่บีจัดให้นะครับเรามีสูตรอะไรมาใหม่นะครับในเรื่องของการทำให้รถคันนี้เนี่ยรถแคปเนี่ยนะครับมันนุ่มขึ้นนะฮะขับดีขึ้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ครับปัญหาก็คือว่ารถตัวแคปเนี่ยนะครับพอเราเอามาโหลดแล้วเนี่ยนะฮะเปลี่ยนโช้ค Profender ตัวนี้เนาะนะฮะมันมีความแข็งกระด้างค่อนข้างสูงนะฮะโหลดหน้า2หลัง3นะครับทีนี้เนี่ย ทาง ทีมงานเนี่ยนะครับก็ได้ปรึกษากันว่า ทำไงให้รถมันนุ่มขึ้นนะครับก็เลยจัดแหนบใหม่นะครับเป็นตัวแหนบ2แผ่นล่างนะครับที่เราจัดใหม่ให้นะครับส่วนแหนบบรรทุกยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีการทำอะไรใหม่นะครับแหนบบรรทุกได้เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวไปดูช่วงล่างเลยครับว่าทำยังไงบ้างครับช่วงล่างนะครับก็มีการจัดแหนบ2แผ่นล่างใหม่นะครับเป็นสูตรโดยเฉพาะนะครับของทางเรานะฮะความพิเศษของมันคือทำให้รถเนี่ยนุ่มไม่แข็งกระด้างแน่นอน 100% นะครับถึงแม้ว่าเราจะใส่โช้คที่มันแข็งขึ้นนะครับมีแกนที่ใหญ่ขึ้นนะครับแกนโช้คเนี่ยแกน 18 นะครับตัวนี้ Profender นะแกน 18 นะครับมันจะ มีความแข็งค่อนข้างสูงนะครับพอเอามาใส่กับรถแคปนะครับแหนบ5แผ่นนะแข็งกระด้างมากนะฮะทีนี้เราก็เลยต้องจัดแหนบใหม่นะครับพร้อมกับตัวกล่องโหลดนะฮะ กล่องโหลดกล่องตัน BB นะครับตัวนี้กล่องโหลด3นิ้วนะฮะ แล้วก็แก้เพลานะครับเพลางัดเพลายันเพลาตุดท้องช้างนะฮะเราแก้ให้หมดเลยนะครับรถที่ได้ performance นะครับมันจะนุ่มและก็นิ่งขึ้นนะฮะเข้าโค้งไม่มียวบไม่มีย้วยไม่มีโครงเคงเลยนะครับเกาะโค้งดีมากๆนะฮะได้ทดสอบมาแล้วก่อนที่จะจัดแหนบให้นุ่มแล้วก็หนึบใหม่เนี่ยนะฮะคันนี้เนี่ยตอนแรกโหลดหน้า2หลัง3นะครับแบบไม่ได้จัดแหนบใหม่ซึ่งมันปัญหาคือ หน้าจะทิ่มตูดจะโด่งนะฮะแต่พอจัดแหนบจัดอะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ยจัดแหนบใหม่เนี่ยนะครับมันจะทำให้รถเนี่ยนะครับทรงเนี่ยเสมอกันหน้ากับหลังเสมอกันนะฮะตูดไม่โด่งนะครับหน้าไม่ทิ่มนะฮะหรือหน้าไม่เชิดนะครับตูดไม่ต่ำนั่นเองเนาะก็คือว่าทรงเนี่ยจะเสมอและทำให้รถเนี่ยดูมีมิติและสวยมากขึ้นนะ ครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว นะครับ MK นะครับตัวนี้นะครับเขากวางนะครับตัวนี้เขากวางนะเขากวางเขาควายนะครับตัวนี้เป็น M3 มีสเปคล้อที่หน้ากว้างสัมผัสพื้นถนนนะครับ8นิ้วครึ่งนะฮะออฟ30นะครับเน้นไม่ล้นนะครับเน้นไม่ล้นนะฮะตัวนี้เนี่ย งานเนี่ยเนี้ยบมากเลยนะครับในส่วนของการกลึงล้อแม็กนะฮะนี่ครับลิฟขอบมาอย่างสวยเลย นะครับลิฟขอบมาอย่างสวยเลยเนาะนะครับดำเงานะครับดู VIP ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้จะเป็นตัวนะครับดีสโตนนะครับยางไทยนะครับ Storm Z นะครับเบอร์ 245 45 ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับก็เน้นไม่ล้นนะครับแล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนยางนะครับล้อหน้าล้อหลังสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าปกติแล้วสเปคทั่วไปที่เราใช้มันจะเป็น 245 นะครับเบอร์หน้าเบอร์หลัง 275 นะครับซึ่งมันจะสลับกันไม่ได้เนาะนะครับในส่วนของด้านหน้าก็เปลี่ยน feeling โช้คใหม่ก็เป็นโช้ค Profender นะครับกระบอกขาวแดงเหมือนกันนะฮะให้ความนุ่มและหนึบที่ดีนะครับนอกจากความนุ่มที่เราได้แล้วนะครับเรายังได้ความหนึบนะครับของแหนบแผ่นที่ 5 คือแผ่นสุดท้ายเข้ามาช่วยด้วยนะรถคันนี้นะครับนอกจากความนุ่มนะครับหนึบมากนะครับในความหนึบนะบอกเลยว่า ทรงคันนี้เนี่ยนะฮะสวยนะครับพร้อมกับสเปคของช่วงล่างที่ดีนะครับสมรรถนะสูง performance สูงนะฮะเข้าโค้งดีไม่ยวบไม่ย้อยจ้ำคอสะพานนี้แบบเอาอยู่แน่นอนนะครับในความเร็วสูงนะฮะบอกเลยว่าต้องลองนะฮะใครสนใจ รถดีๆแบบนี้นะครับออกใหม่ป้ายแดงพร้อมจัดทรงช่วงล่างให้จบๆแบบนี้ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นห่วงเรื่องของความแข็งกระด้างนะฮะมาหาพี่บีครับพี่บีจบให้เลยนะฮะรับประกันว่าเรามีทีมงานแล้วก็ช่างผู้ชำนาญงานนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญแน่นอนนะครับพี่บีเองก็ เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยพี่บีก็เป็นคนนะฮะพาช่างหลายคนนะครับทำสูตรพวกนี้ขึ้นมานะครับให้ลูกค้าได้รถที่ถูกใจขับดีนะฮะเนาะวันนี้พี่บีต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ